อยากมีรถแห่เอกสาวอยากมีเครื่องเสียงเอกสาว
นี่ครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วเทอร์โบนะครับผมตัวนี้
อยากไปเบิ่งผู้เอกสาวอยากสิไปชัยภูมิอ้ายสิเฮ็ดให้มันได้
ลูกค้ามารับหน้าร้านสี่ใบนะครับผม มาจากที่ไหนนะครับผม มาจากที่ไหน
มาจากเมืองคงเซโดนแขวงสาละวัน
ถึงมันสิยังห่างไกล
โอ
มาจากส
้
สร้างรถแห่คัน
ปปลาว
สบายดีสบายดีครับ
หาดใหญ่
สบายดี
ความฝัน
สบายดี
สบายดี
อ้ายคือเอกสาว
อืม ลูกค้ามาจากสปปลาวนะครับผม ตอนนี้โอ้โห ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มว่าหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผมพาเดินทางมาจากสปปลาวนะครับผม เอฟ ซี ว่างั้น เป็น เอฟ ซี ไหมครับผม
ครับ
อืม
ติดตามมาเป็น ปีสองปีอะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าเป็นพวกน็อตน็อต
นี่ก็เป็น
น็อตผ่าตู้น็อต
นี่ครับจัดยี่สิบเอ็ดนิ้วสี่ใบนะครับผมโอ้โหผมบอกเลยครับ ลั่นๆเจอกันที่ สี่ใบนี้จะไปอยู่ที่สปปลาวนะครับผมประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อ้ายเคยมีความฝันที่อาจไกลเกินตัวแต่หัวใจอ้ายก็ยังห่างใส
พันกว่ากิโลนะครับพันกว่ากิโล โอเคครับผมเดี๋ยวจัด ขึ้นรถส่งมอบ
เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่ซอยอ้ายเฮ็ดได้
นะครับโอเคครับผม
จับมืออ้ายแล้วย่างไปนำกัน อ้ายเคยมีความฝันที่อยากมีรถแห่แต่เงินเดือนก็แค่หลักพัน ฝันว่าอยากสิไปเบิ่งเอกสาวสักวัน พอได้เก็บมาฝันแล้วสานต่อ อยากมีรถแห่เอกสาว อยากมีเครื่องเสียงเอกสาว อยากไปเบิ่งหูเอกสาว อยากสิไปชัยภูมิอ้ายสิเฮ็ดให้มันได้